ก็เป็นเรื่องของปปชเขาบอกว่าป้องก็ไปหาทักษิณมันนี่ไปถามมันเอง ถามเอง ไปถามเขาเอง
อย่างนี้นี่มันจะทำให้กระบวนการที่จะพูดคุยความปรองดองกันเนี่ยสะดุดหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่คุยเรื่องอะไรไง จะคุยยังไงจะคุยยังไงไปคุยกับศาลนี่ คุยกับศาลนี่ ใครไปบอกว่ากระบวนการพูดคุยใคร
ก็คุณยงยุทธเขาเสนอมา
จะคุย ก็คุยกับศาลเนี่ยคุยกับศาลเพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องของศาล
ท่านครับแล้วการที่เขามาใช้คำว่ากระบวนการยุติธรรมแบบป้อมๆเนี่ยฮะถือว่าเป็นการหมิ่นท่านไหมฮะ
เราเมื่อกี้ ไม่รู้เลยจะไปรู้ได้ไงล่ะเราเขา
ท่านไม่เอาเรื่องใช่ไหมเอาเรื่องไหม
เอาเรื่องอะไรจะเอาเรื่องอะไร
ก็แบบว่าแบบป้อม
โอ้ไม่รู้ก็เรื่องของมัน
หรือว่า
เรื่องเขา
เรื่องแค่นี้
ก็อยู่ไปอยู่ไป
ทำไมเขาชอบออกมาตอบโต้ท่านตลอด
อยู่ไป เอา ก็ทำไม่รู้สิเราว่าทำยังไงเราก็จะเลยว่ายังไงเราจะไปทำยังไง เขาก็คนเขาอยากจะมาตอบโต้อะไรอยากจะมาพูดคุยกับเรา เขาว่าไง
เขาเคยพยายามจะติดต่อไหมไม่เคย
ไม่
แล้วสายสัมพันธ์เตรียมทหารด้วยกันยังสามารถคุยกันได้ไหมครับ
ไม่ขันไม่มีสายสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่รับถือเราเป็นพี่หรอก ใช่ไหม ก็เรื่องของการทำงานเรื่องของนั่นก็ว่าไปเพราะว่าไม่เกี่ยวกัน แค่ไปเกี่ยวอะไรกัน
แต่ท่านยังมองคุณทักษิณเป็นน้องอยู่หรือเปล่า
ก็เขาก็ รุ่นน้องแต่ไม่ได้เป็นน้อง เป็นรุ่นหลังรุ่นหลัง
รู้สึกว่าคือคุณทักษิณนะจะ Twitter 3 ครั้งเนี่ยพูดถึงท่านคนเดียวเลย
ก็เขาอยากพูดเนี่ยทำไงได้อะ
แต่ท่านมีอะไรจะฝากถึงคุณทักษิณไหมคะ
ไม่มีผมไม่มีผมไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาเนี่ย ไม่มีจะพูดไม่จะพูดอะไรเขาอ่ะ ใช่ผมพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรบอกว่าดิ บอกมาดิไอ้เล็กก็ได้ บอกมาจะให้พูดอะไร
ไม่รู้โทรเลยโทร
โทรเรื่องอะไรวะ ดู